เออได้ละ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเด้อค่ะ กินข้าวเที่ยงกันอีกแล้วค่ะ พี่น้องพบพ่อยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆค่ะ พี่น้อง กินข้าวกับป่นปลาตำบักกอ มาค่ะมาทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งต่างประเทศสปปลาวเมืองไทยเฮาสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อกินแล้วเลี้ยงหลานพร้อม <laughs> ขายของเข้ามาแล้วพี่น้องขายของเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนกะกันกับลูกสาวหล่ะ เขาออกไปย้ายเป็นผู้เลี้ยงกันเขาออกไป หากินก๋วยเตี๋ยวว่าท่าน มาเด้อค่ะ มาเด้อแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องตำบักกอ แคบหมู หนาคือบอกมันประกอบดิเนี่ยน้อยนึง พ่อใหญ่กินแล้วจ้ะยังยายต่อมมันกิน มาค่ะมาพี่น้องมากินน้ำยายต่อมค่ะผักกะมีหลาย ต้มผักกาดดอก กับป่นปลากับมีโหระพา อันไว้ไว้ว่าสิตำใส่บักกอเฮิม ก็เลยบ่ตำเปลี่ยนเมนูป่นปลาจ้ะพี่น้อง ป่นปลาหลานนอนเล่นอยู่ผู้เดียว ข้างหลัง ข้างหลังกินของ แล้วก็หลาน เดี๋ยวครับเดี๋ยว <laughs> ตำกอเฮิมหน่อยนึง เจ็ดแจ้ยกผักกระเทียมอ่อน หอมแขกค่ะพี่น้อง ยายกินข้าวกันครับ ไปวิทย์เอ้ย ไปวิทย์ น้องไปวิทย์ น้องกระบิด กระบิดเอ้ย ครับ ครับ สำหรับค่ะ คลิปนี้ยายต่อมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ นี่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ขอฝากช่องนี่เด้อจ้า เบิ่งให้ยายนี่เด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆ ละค่ะ ทุกผู้ทุกคน ขออยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยกันเด้อค่ะ โชคหมานร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ ไปละจ้า หลานดิ้นกระเนียวกระเนียวข้างหลัง ตั้งไกลได้ยินบ่พี่น้อง